ข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทยประจำวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของบ่ายโมงนี้กันดีกว่าเรามาเริ่มกันที่ข่าวนี้ อะไรยังไงงานนี้เปิดเงื่อนไขเข้ารอบกันหน่อยแมตช์ชี้ชะตาทีมชาติไทยศึกฟุตบอลหกคนชิงแชมป์โลกในครั้งนี้โดยทีมชาติไทยเตรียมลงสนามแมตช์ชี้ชะตาบนเวทีโลกในวันนี้ในการแข่งขันศึกฟุตบอลหกคนชิงแชมป์โลก ดับเบิลยู เอ็ม เอฟ World Cup บาคู สองพันยี่สิบห้า ณ ประเทศอาเซอร์ไบจานซึ่งมีคิวพบกับคอสตาริกาทีมแกร่งจากอเมริกาเหนือวันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีตามเวลาของประเทศไทยส่วนอีกคู่อยู่กรุ๊ปไทยอินโดจะพบกับมอนเตเนโกรนะโดยสถานการณ์ของกรุ๊ป E ผ่านไปแล้วสองนัดนะฮะอันดับหนึ่งเป็นของ มอนเตเนโกรมีสี่แต้มไทยอันดับสองมีสี่แต้มอันดับสามเป็นอินโดนีเซียมีสามแต้มและอันดับที่สี่เป็นคอสตาริกายังไม่มีแต้มซึ่งมาเปิดเงื่อนไขในการเข้ารอบของทีมชาติไทยกันสักหน่อยหากทีมไทยไม่แพ้คอสตาริกาชนะหรือเสมอทีมไทยจะผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ทันทีและเข้าไปลุ้นคู่ของมอนเตเนโกรว่าจะจบอันดับที่หนึ่งหรืออันดับที่สองของกลุ่มหากทีมไทยแพ้คอสตาริกาต้องไปลุ้นให้คอสตาริกาไม่ชนะมอนเตเนโกรทีมชาติไทยจะผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ในครั้งนี้ทันทีเลยนะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันครับฟุตบอลหกคนนะฮะก็ฝากไปให้กำลังใจและไปร่วมเชียร์พวกเขากันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงงานนี้บอกได้เลยนะฮะด่วนเลยนะหนึ่งแข้งกำลังหลักทีมชาติไทยถอนตัวดวลกับพนักงานของฝั่งแมนยูในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยโดยประกาศยืนยันการถอนตัวเพเรดอนและก็อัสนาวีจากอาเซียนออลสตาร์โดยสองนักเตะสิงห์เจ้าท่ามีความจำเป็นต้องถอนตัวจากทีมอาเซียนออลสตาร์ที่จะมีคิวฟาดแข้งกับแมนยูวันพุธที่จะถึงนี้ด้วยเหตุผลดังต่อไปนี้ พีรดล ฉับรัศมีต้องถอนตัวเพราะว่าเนื่องจากว่าภรรยาเพิ่งคลอดบุตรและมีความจำเป็นที่จะต้องไปดูแลครอบครัวในส่วนของอาสนาวีบังโกรัมนั้นเพิ่งถูกเรียกตัวติดทีมชาติอินโดชุดใหญ่ซึ่งจะมีโปรแกรมสำคัญในศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียต้นเดือนพฤศจิกายนนี้อย่างไรก็ตามยังมีอีกสองแข้งจากการท่าเรือ เอฟ ซี ที่ยิงยังเข้าร่วมทีมอาเซียนออลสตาร์เช่นเดิมได้แก่วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญและก็อิฟานฟานดีฝากแฟนๆชาวไทยและก็แฟนบอลการท่าเรือ เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้กับนักเตะของเราในครั้งนี้กันด้วยครับเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงมิเกลสันโพสต์อำลาโอบีโอเดนเซ่หลังค้าแข้งมานานถึงสี่ปีได้รับลูกครึ่งไทยนอร์เวย์อำลาต้นสังกัดในเดนมาร์กหลังสิ้นสุดสัญญาในครั้งนี้ซึ่งนิโคลัสมิเกลสันแบ็คขวาวัย ยี่สิบห้า ปีได้โพสต์ข้อความอำลาพร้อมกับขอบคุณโอบีโอเดนเซ่หลังตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับทีมโดยลูกโซ่ได้เปิดเผยบอกว่าหลังจากที่สวมเสื้อลายทางมาสี่ปีแล้วมันถึงเวลาแล้วที่ผมจะก้าวต่อไปแต่ก่อนที่ผมจะทำผมอยากจะขอขอบกล่าวขอบคุณเพื่อนร่วมทีมทั้งในอดีตและก็ปัจจุบันพนักงานนักกายภาพบำบัดและก็ทุกคนรอบตัวที่ โอ บี ผมอยากจะทำหน้าของกล่าวขอบคุณแฟนๆที่ยังคงยืนเคียงข้างทีมและก็ผมไม่ว่าจะทุกข์หรือว่าจะสุขและความภักดีแบบนั้นหมายถึงโลกใบนี้การเล่นให้กับ โอ บี และก็เป็นตัวแทนของสโมสรของเมืองนี้ได้รับเกียรติอย่างยิ่งอย่างแท้จริงและบางสิ่งบางอย่างที่ผมจะพกติดตัวไปเสมอผมตื่นเต้นกับบทบาทต่อไปของ โอ บี โอเดนเซ่ที่จะมีพิเศษในใจฉันอยู่เสมอนะสำหรับนิโคลัสมิเคลสันนั้นได้ลงสนามนัดสุดท้ายให้กับ โอ บี โอเดนเซ่เป็นที่เรียบร้อยในเกมที่เปิดบ้านชนะทางด้านของเอสเบิร์ก เอฟ ซี สี่ต่อสอง ศึกฟุตบอลดิวิชั่นหนึ่งเดนมาร์ก สองพันยี่สิบสี่ รอบเพลย์ออฟเลื่อนชั้นนัดที่ สามสิบสอง ในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะเป็นแต่ว่างานนี้ก็ขอให้โชคดีก็แล้วกันนะฮะเริ่มต้นกับชีวิตใหม่อยู่ที่ว่าจะไปที่โซนไหนยังไม่มีใครรู้เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้นะผมทางด้านของทรูแบงคอกฟัดเฉิงตูเพลย์ออฟ เอ เอฟ เอ ซี แอล อีริรอบแบ่งกลุ่มในครั้งนี้ โดยการนี้ทรูแบงคอกเตรียมดวลแข้งเฉิงตูเหริงเฉินจากไชนีสซูเปอร์ลีกในศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกอีลิท สองพันยี่สิบสี่ รอบเพลย์ออฟชี้ชะตาการเข้ารอบกลุ่มในช่วงกรกฎาคมนี้หลังจากที่บุรีรัมย์คว้าแชมป์ฟุตบอลถ้วยช้าง เอฟ เอ คัพ สองพันยี่สิบสี่ ได้สำเร็จส่งผลให้โควต้าของสโมสรไทยในฟุตบอลระดับเอเชียถูกจัดสรรอย่างเป็นทางการอย่างเป็นที่เรียบร้อย โดยบุรีรัมย์เนี่ยได้สิทธิ์เข้าแข่งขันในศึก เอ เอฟ ซี Champions League Elite นะฮะหรือว่า เอ ซี แอล Elite รอบแบ่งกลุ่ม รอบลีกโดยอัตโนมัติส่วนทรูแบงคอกเองก็ได้สิทธิ์ในการเข้าเล่น เอ ซี แอล Elite สองพันยี่สิบสี่ รอบเพลย์ออฟหรือว่ารอบคัดเลือกก่อนรอบแบ่งกลุ่มส่วน บี จี ปทุมได้สิทธิ์นะฮะลงเล่นการแข่งขันศึกรายการ เอ เอฟ ซี Champions League ทู ในรอบแบ่งกลุ่มโดยอัตโนมัติล่าสุดมีการยันนะว่าทรูแบงคอกจะพบกับเฉินตูเหริงเฉินสโมสรแกร่งจากไชนีสซูเปอร์ลีกในรอบเพลย์ออฟของรายการ เอ ซี แอล Elite ซึ่งคาดการณ์กันว่าจะทำการแข่งขันในช่วงเดือนกรกฎาคมหรือต้นเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้โดยซีซั่นที่ผ่านมานะผมทางทรูแบงคอกเองนั้นก็ลงเล่นนะฮะในรอบเพลย์ออฟในช่วงเดือนกรกฎาคมหรือว่าต้นเดือนสิงหาคมแทนที่จะถึงนี้ในครั้งนี้ด้วยซ้ำไปโดยซีซั่นที่ผ่านมาทรูแบงคอกลงเล่นในรอบเพลย์ออฟ เอ เอฟ ซี Champions League Elite ด้วยการบุกไปเยือนซานตงไทซันสโมสรจีนก่อนจะพ่ายจุดโทษไป สามต่อสี่ หลังในเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีเสมอกันไป หนึ่งต่อหนึ่ง ต้องลงเล่นไปในถ้วย เอ ซี แอล สอง ก่อนจะจอดป้ายนะฮะในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายแพ้ซิดนีย์ เอฟ ซี จากออสเตรเลียด้วยสกอร์รวมแล้ว สอง นัดคือ สี่ต่อห้า เกมนี้ถือว่าเป็นความท้าทายครั้งสำคัญของแข้งเทพในการลุ้นสร้างประวัติศาสตร์ในการเข้าสู่รอบแบ่งกลุ่มของรายการระดับสูงสุดของสโมสรเอเชียในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันครับทางของฝั่งของไทยของเรานั้นก็มีทีมนะฮะที่จะไปลุยศึกนี้ประมาณ สี่ ทีมด้วยกันต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไรฝากไปให้กำลังใจพวกเขากันด้วยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงราชนาวีควงวัดสุทธิเลี้ยวรอบชิวแชมป์ประเทศไทยฟุตบอลช้างจูเนียร์คัพสองพันยี่สิบห้า โดยกันนี้ราชนาวี เอฟ ซี ควงแขนโรงเรียนวัดสุทธิวนารามนะฮะในการคว้าสิทธิ์ในการลุย รอบชิงแชมป์ประเทศไทยในการลุ้นเปิดประสบการณ์ฟุตบอลที่อังกฤษเยาวชนศึกเยาวชนรุ่นอายุไม่เกิน สิบสาม ปีรายการใหญ่ที่สุดของช้างจูเนียร์คัพสองพันยี่สิบห้า รอบคัดเลือกสนามสุดท้ายโซนกรุงเทพและก็ปริมณฑลในครั้งนี้โดยการแข่งขันฟุตบอลเยาวชนรุ่นอายุไม่เกิน สิบสาม ปีนะฮะรายการช้างจูเนียร์คัพสองพันยี่สิบห้า ในโซนกรุงเทพและก็ปริมณฑลสนาม หก สนามสุดท้ายของการคัดเลือกจัดขึ้นในระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบห้า พฤษภาคมณ สนามไทยเบฟเวอเรจฟุตบอลโดยมีทีมที่เข้าร่วมทั้งสิ้น สี่สิบแปด ทีมในครั้งนี้โดยคู่ชิงชนะเลิศนะผมเป็นการพบกันระหว่างโรงเรียนวัดสุทธิวนารามที่รอบรองชนะเลิศเฉือนไทยสปิริตมา หนึ่งต่อศูนย์ ลงพบกับราชนาวี เอฟ ซี ที่ดวลจุดโทษดับทีมแกร่งอย่างโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครแบบสนุก ห้าต่อสาม หลังเสมอในเวลา ศูนย์ต่อศูนย์ โดยการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศนั้นเป็นทางด้านของราชนาวี เอฟ ซี ที่เฉือนเอาชนะโรงเรียนวัดสุทธิวนารามไป สองต่อหนึ่ง คว้าแชมป์ช้างจูเนียร์คัพสองพันยี่สิบห้า รอบคัดเลือกโซนกรุงเทพและก็ปริมณฑลในครั้งนี้เป็นครั้งนะ โดยการแข่งขันรอบคัดเลือกครั้งนี้ได้รับเกียรติจากทางด้านของคุณโรจนสิทธิ์มีนินศิลป์นะฮะผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายการกีฬาบริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน พร้อมกับแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมชมและก็มอบรางวัลกับทั้งสองทีมด้วยสำหรับทางด้านของทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายทั้งหมด เจ็ด ทีมประกอบไปด้วยพัทยายูไนเต็ดตัวแทนของภาคตะวันออกโรงเรียนเทศบาลปลูกปัญญาในพระอุปถัมภ์ตัวแทนภาคใต้บุรีรัมย์อะคาเดมี่ตัวแทนภาคตะวันออกเฉียงเหนือสิงโตแดงจูเนียร์ตัวแทนภาคเหนือโรงเรียนอบจกาญจนบุรีตัวแทนภาคกลางและก็ราชนาวี เอฟ ซี และก็โรงเรียนวัดสุทธิวนารามตัวแทนกรุงเทพและปริมณฑล โดยจะเข้าไปเล่นในรอบชิงชนะเลิศประเทศไทยที่มีทีมจากสโมสรชั้นนำเข้าร่วมด้วยโดยนอกจากนี้ช้างจูเนียร์คัพสองพันยี่สิบห้า ยังมีรางวัลพิเศษซึ่งถูกคัดเลือกนะฮะโดยผู้ทรงคุณวุฒิจากสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยกับรางวัล Most Talent Player หรือว่านักเตะผู้มีพรสวรรค์ยอดเยี่ยมและก็รางวัลสุด Exclusive เพื่อต่อยอดแนวความคิดมากกว่ากีฬาคือน้ำใจนักกีฬากับรางวัล Sportsmanship Award หรือว่านักกีฬานักเตะผู้ที่มีน้ำใจนักกีฬาอย่างยอดเยี่ยมตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์เพิ่มอีกสองรางวัลที่จะได้สิทธิ์ร่วมเดินทางไปกับทีมแชมป์บินตรงสู่เมืองผู้ดีเปิดประสบการณ์ลูกหนังอันล้ำค่าที่เงินหาซื้อไม่ได้ยังแหล่งต้นกำเนิดเป็นระยะเวลา สิบ วันติวเข้มกับสโมสรชั้นนำของประเทศอังกฤษเข้าชมเกมการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษแบบติดติดขอบสนามพร้อมลงแข่งขันฟุตบอลกระชับมิตรกับอะคาเดมี่ของเกาะอังกฤษในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ โดยช้างจูเนียร์ได้รับความร่วมมือจากสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์สโมสรเลสเตอร์ซิตี้และก็บริษัทบรุษลูมจำกัดผู้ผลิตและก็จำหน่ายชุดกีฬาแบรนด์อาริเกียที่มาร่วมพัฒนาและก็ยกระดับวงการฟุตบอลไทยสู่สากลสำหรับผู้ที่สมัครสนใจแข่งขันสามารถติดการรับสมัครนะฮะและก็รายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ไทยเบฟทาเลนต์ ในครั้งนี้ได้เลยนะครับ และนี่ก็เป็นข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทยประจำวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ